ศร้อนอบอ้าวตั้งแต่เมื่อคืน เหมือนฝนจะตก มีฟ้าแลบ ฝนตกก็เย็นดีนะ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ พวกแมลง นี่มันออกมา โดยเฉพาะยิ่งมาอยู่ กลางป่าอย่างนี้นะ เหมือนกับว่าเรามาอยู่บ้านของเขา นั้นอยู่ในเราก็ต้องรู้จักปรับตัวนะ ปรับตัวให้เข้ากับ สถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆ ปรับตัวก็ต้องปรับทั้งกายปรับทั้งใจ ให้กายใจมันเกิดความสมดุล เพราะว่าสองอย่างนี่แหละมันก็คือก้อนทุกข์นั่นแหละ เรามีหน้าที่ในการแค่บริหารมันเท่านั้นนะ มันหิวก็หาให้มันกินมันง่วง ก็นอนร้อนก็อาบน้ำมัน ปวดหนักปวดเบาเนี่ย นี่เป็นเรื่องของการบริหาร ร่างกายให้มันพอเป็นไปได้นะ ในช่วงที่เราบริหารได้ก็บริหารมันไป อายุเยอะขึ้นมันก็จะบริหารยากขึ้นแหละ มันก็ไม่ไปตามใจของเราหรอก เคยคล่องแคล่วเคยกระฉับกระเฉงอันนี้ก็ เลิศลงไป อะไรที่เคยทำได้ อะไรที่แข็งแรงก็ ค่อยๆเสื่อมลงเนี่ย ดังนั้นร่างกาย มันก็เป็นก้อนทุกข์อย่างนี้นะ ถ้ามันจะอยู่ได้นานครองธาตุครองขันธ์ได้นานอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในอายุวัฒนสูตรนะ ว่าถ้าเราอยากมีอายุยืนอยาก ครองขันธ์นานอย่างนี้ ให้ทำอะไรบ้างนะ ก็อย่างเช่นว่าให้ รับประทาน อาหารที่มันย่อยง่าย หรือว่าเราพยายามเคี้ยวข้าวให้มันละเอียด มันก็สามารถที่จะดูดซึมไปใช้ได้ แล้วก็การ ออกกำลังกายอย่าง สม่ำเสมอ มี อะไรที่เราทำได้ร่างกายมันจดจำได้แล้วก็พยายามทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆงานสวนอย่างเงี้ย นะ เป็นญาติโยมก็ปลูกต้นไม้รดน้ำดอกไม้ ถากหญ้าพรวนดินอย่างนี้ สามารถทำเองได้ก็ทำเองอะ วันหนึ่งวันหนึ่งก็ให้มันเดิน สักอย่างน้อยสักสามสิบนาที รวมกันนะนะ หรือแม้ว่าทำงานที่เหมาะสมนั้นก็ ก็ต้องรู้จักประมาณด้วย ประมาณในการทำงาน ไม่ใช่ว่าเรา จมคลุกหมกมุ่น อยู่กับงานเรา บางคนเกษียณไปนี่ เกษียณใหม่ๆก็ยังพอทำได้นะ ทำโน่นทำนี่ เยอะแยะเลย นะ โยมพี่เขยนี่ เกษียณไป ท่านเป็นคนขยันอยู่แล้วนะ ก่อนทำงานอยู่กรมป่าไม้ เกษียณไปนี่ก็โอ้ไปทำอะไรเยอะแยะเลย ซื้อรถไถสองสามคันนะนะ ชอบปลูกผักต้นไม้ทำไร่ ทำคลองน้ำเลี้ยงปลา ปลูก ผัก ทำอะไรเยอะแยะเลยแต่ละวันแต่ละวันนี่ จมคลุกอยู่กับแต่ในสวนของตัวเองอะนะ ไม่ได้ไปไหน อันนี้ก็ยังพอทำได้นะ แต่ว่าต่อไปนี่มันจะไม่เชื่อฟังเรานะทีนี้ ร่างกายเราเนี่ย มันจะมันจะรีบลงไปเรื่อยแหละ กล้ามเนื้อที่มันมีอยู่คือพวก ไขมันพวก อะไรอย่างเงี้ยนะมันลด ลงไป กล้ามเนื้อมันลดลงไป ดังนั้นนี่เราก็ต้องรู้จักเตรียม ตัวเผื่อใจไว้ด้วย ไม่ใช่พัฒนาแต่ด้านกายภาพอย่างเดียวนะ นะด้าน จิตภาพนี่ก็คือ สุขภาพจิตนี่อันนี้สำคัญกว่า เพราะทั้งสองอย่างเนี่ยมามันเป็น ก้อนทุกข์นะ ก้อนทุกข์ในความหมายนี้ก็หมายความว่ามัน มันไม่ใช่ของเรา มันทนในสภาพเดิมไม่ได้ท่านว่า เวลาจะได้ยินคำพระว่ามันไม่เที่ยงนะมัน ทนในสภาพเดิมไม่ได้ มันไม่ใช่ของเราเนี่ยเราก็จะค่อยๆสังเกตเห็นมัน สังเกตเห็นมันว่าเออนี่ มัน บังคับไม่ได้อย่างนี้นะ มันเปลี่ยนแปลง มันเกิดดับอย่างนี้นะ โดยเฉพาะว่าความว่าบังคับบัญชาไม่ได้ มันจะเริ่มเห็นมากขึ้นมากขึ้นนะ อะไรที่มันเคยบังคับได้ สายตาที่เคยดีก็ฝ้าฟางละ หูที่เคยได้ยินก็ไม่ได้ยินละ หลวงตาไสท่าน กำลังป่วยเรื่องหูอยู่ตอนนี้ สิ้นเดือนนี้ว่าจะมารักษาหูนะ หูไม่ได้ยินไปข้างหนึ่งแล้ว นี่ก็จะความเสื่อม ความเสื่อมของร่างกายนะมีหูก็ป่วยด้วยโรคหูนะท่านว่า มีตาก็ป่วยด้วยโรคตา มีปากก็ป่วยด้วยโรคปากแหละ ร่างกายตับไตไส้พุงปอดม้าม อะไรต่างๆโรคเลือด โรค เกือบเป็นร้อยๆโรคแหละ ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะร่างกายนี่มันเป็นเหมือนกับรังแห่งโรคท่านว่า เราจะเริ่มเห็นความ ไม่ใช่ของเราอย่างนี้มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ท่านจึงสอนให้เรานะ สอนให้เรานั้นได้ เข้าใจแล้วก็ เห็นความไม่เป็นสาระของมัน ไม่ให้ แบกไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น ทั้งที่เป็นสังขารแล้วก็วิสังขารมันก็ไม่ใช่ตัวตนท่านว่า มันก็ไม่ใช่ของเรานะ เราไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นอะไรขึ้นมา แค่ว่าเราได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ยอมรับความจริงของความเปลี่ยนแปลง ยิ่งเรายอมรับความจริงได้มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นนะ ที่จริงเราก็ต้องการให้โลกนี้มันดีขึ้นนั่นแหละ ต้องการให้ทุกอย่างนั้นเป็นหวังดังใจเรา ต้องการให้เป็นคนดี ต้องการให้ตัวเองให้คนอื่นเป็นคนดี ต้องการให้โลกสงบไม่ให้มีสงครามอะไรอย่างนี้ อันนั้นคือความต้องการของเรา แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยมันก็ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการดอก มันก็จะเป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละ ว่าสัตว์โลกนั้นก็เป็นไปตามกรรมท่านว่า เราเองก็มีกรรมเหมือนกัน นะ แต่ว่าเราเกิดมาเราก็เกิดมาเพื่อพัฒนากรรมตัวเอง งั้นการที่เราจะพัฒนากรรมได้นี่เราก็ต้อง ออกจากกรรมออกจากหนทางนี้ ก็คือเดินทางสายกลางนั่นแหละ ไม่เข้าไปใน ส่วนสุดโต่งทั้งสอง ข้าง ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวา ก็เดินทาง สายกลางนะ นั่นทางสายกลางก็คือตัวมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ มรรคมีองค์แปดถ้าพูดโดยสรุปก็คือศีลสมาธิปัญญานะ อันนี้เป็นทางสายกลางที่ทุกคนนั้นควรเดิน ควรเข้าถึง งั้นเราจะเดินทางในมรรคมีองค์แปดยังไงเนี่ย ก็ด้วยความที่เรานั้น เห็นก้อนทุกข์นี้ เห็นว่ากายใจนี้มันเป็นทุกข์เป็นโทษนะ มันเกิดดับเปลี่ยนแปลงมัน ไม่ใช่เรา มันบังคับบัญชาไม่ได้ อยากจะให้มันดีตลอดก็ทำไม่ได้ มันอยากดีมันก็ดีขึ้นมา มันอยากกระทำผิดคิดชั่วมันก็เกิดขึ้นมาได้ของมัน นะเพียงแต่ว่าเรามีหน้าที่ในการที่จะ เข้าไปเรียนรู้ศึกษา สิ่งใดที่เป็น สิ่งไม่ดีเราก็ลดละเลิก สิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีเราก็ สร้างเราก็รักษาไว้ นั่นก็คือหน้าที่ของเรา ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ทางโลกหรือว่า หน้าที่ทางธรรมนี่ เราก็สามารถที่จะทำได้นะ สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตของเรา ให้มันเป็นไปตามคันลองคลองธรรมได้ แม้ว่ามันจะยากลำบากมันจะคอยเป๋ซ้าย เป๋ขวาอยู่เรื่อยแหละ มันชวนเราเป๋อยู่เรื่อย ในแต่ละวันเนี่ยเราก็พยายามดึงตบมันกลับมา ดึงมันกลับมา เหมือนกับคนเขาไถนานี่แหละ ไถไปตามคลองนี่นะ บางทีมันก็พาให้เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาออกไป เวลาบางทีไปเจอดินแข็งๆ ไปเจอก้อนหินไปเจอรากไม้อย่างนี้ ก็พลอยจะทำให้ใบไถนั้นมันสะบัด ออกจากทาง หน้าที่ของผู้บังคับ รถก็มีหน้าที่ในการที่จะบังคับให้มัน ตรงเข้าทาง ทำให้มันเรียบงาม ชีวิตเราก็เหมือนกันบางทีเราก็ต้องเจอ สิ่งที่มันพา เป๋ พา เฉยเฉยออกไปด้านข้าง เราก็พยายามปรับดึงมันกลับมา อยู่ตามคลองทางของเรา ดังนั้นเนี่ยว่าด้วย ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะ ก็คือตัว อาตาปีสัมปชาโนสติมานะ อันนี้เป็นหัวใจหลักในการที่จะ นำพามรรคมีองค์แปดให้มันสมบูรณ์ นะ อาตาปีก็มีความภาคเพียรแหละนะ ขยันมีความอดทน มีความเพียรในการ ที่จะละ สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย นะ ไม่ให้มันเกิดเกิดขึ้นแล้วให้มันหมดไป ในการระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก นะ ในสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันดีก็มีหน้าที่ที่ต้องทำกับมันสองอย่างเหมือนกัน ก็คือเพียรสร้างกับเพียรรักษา ไปสร้างคุณงามความดีแล้วก็รักษาคุณงามความดีนั้นเอาไว้ อันนี้เป็นสัมมาวายามะ ให้เราได้อดทนในการทำหน้าที่ของเรา สัมปชาโนก็ความมีสัมปชัญญะมีปัญญา ทำอะไรก็ทำด้วยความ ติตรึกทำด้วยความ โยนิโสท่านว่า ทำด้วยความพิจารณาพินิจพิจารณา ใครควรแล้วจึงทำสำรวจแล้ว เลี้ยงเทียบ เลี้ยงชีพโดยชอบธรรม อันนี้เป็นตัวสัมปชัญญะนะ ในการที่เราได้ตื่นรู้ ได้มีความ ตระหนักรู้ขึ้นมา แล้วก็ตัว สติมา นั่นคือความระลึกได้ ระลึกเห็นก้อนทุกข์นี่แหละเห็นกายเห็นใจนี่ เราอย่าไปรู้แวดวงของอย่างอื่นมาก ถ้าเราส่งจิตส่งใจเราไปรู้อย่างอื่น รู้แวดวงอย่างอื่นมากนั้นมันเป็นทุกข์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั่นแหละ เวลาที่เราส่งจิตออกนอกเนี่ยมันก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เวลาที่ไปดูไปได้ยินไปฟังไปเห็น ไปเสพข่าวคราวไป รู้เรื่องของชาวบ้านเขานะ นั้นเราก็ชอบอย่างนั้น หารู้ไหมว่ามันกำลังสร้างเหตุให้ความทุกข์มันเกิดอยู่ ทำให้เราเป๋ออกข้างนะ ถ้าเราไปรู้ในภายนอกนะเนี่ย นะ มันก็เกิดให้เกิดความยินดียินร้ายขึ้นมา ทำให้เราไกลห่างออกจากทางสายกลางมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นั้นคำว่าความระลึกได้ก็หมายความว่าระลึกเห็นก้อนทุกข์นี้ เห็นกายเห็นใจตัวเอง พอระลึกรู้บ่อยๆมันเหมือนกับการที่เราได้เรียนรู้มันนะ ได้เรียนรู้กายใจนี้ว่าเออมันเป็นก้อนทุกข์อย่างนี้นะ นั้นพูดโดยสรุปง่ายๆก็คือเรา มีความเพียรในการรู้สึกตัวนะ จะทำอะไรอยู่ก็ตามเราก็ รู้สึกตัวขึ้นมา คำว่ารู้สึกตัวก็คือว่ารู้ในกิจที่เราทำ ในกิจที่เราทำในคำที่เราพูด ในสิ่งที่เรากำลัง นึกคิดอยู่นะ เห็น มันทำงานอยู่อย่างนั้น เพราะว่าไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้มันมันก็ทำงานของมันอย่างนั้นแหละ เกิดดับเปลี่ยนแปลงทำงานของเขาอยู่อย่างนั้น การที่เราเข้าไปรู้เข้าไปศึกษาเขาก็เป็นเครื่องบ่มเพาะสติปัญญา ให้มันเกิด เห็นอาการของความทุกข์ที่บางทีมันไปยึดเกาะ มันไปยึดเกาะ เวลาที่เราไป รักอะไรเราก็ทุกข์กับไอ้นั่นแหละมากที่สุด เรารักลูกหลานรักหมารักแมว เราเป็นห่วง สิ่งเหล่านี้มันก็ ก่อให้เกิดความทุกข์มากยึดมาก มันจะเป็นบททดสอบให้กับชีวิตเรา ว่าเราผ่านไหม เป็น เพชรหรือว่าเป็นถ่านอยู่ ถ้าผ่านก็เป็นเพชรถ้าไม่ผ่านก็เป็นถ่านอยู่ ก็ยังต้อง รับแรงบดแรงกระแทกแรงกดดันต่อไป เพื่อพัฒนาตัวเองให้มันเป็นเพชรขึ้นมานะ อันนั้นนี่ดอกบัวนี่มันเกิดจาก โคลนตมนะ ดอกบัวมันจะสวยงามได้มันก็เกิดจากโคลนตมเกิดจากสิ่งที่ไม่สวยไม่งามมาแหละ เกิดจาก ปุ๋ยนะเกิดจากสิ่งสกปรกโสโครก ก็กลายเป็นดอกบัวที่สวยงามขึ้นมา นั้นชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ถ้าเราคิดว่าตอนนี้เรากำลังเป็นทุกข์มาก นะเรามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาก ก็เพิ่งให้เข้าใจว่า มันกำลังพัฒนาจิตวิญญาณของเราอยู่ ว่าเราได้ปลูกดอกบัวนั้นไว้ในใจของเราหรือยัง ได้ปลูกดอกบัวนั้นไว้ในความทุกข์นี้หรือยัง ได้กลับมาสังเกตได้กลับมาเรียนรู้ทำความเข้าใจ หรือยัง นั้นในแต่ละวันแต่ละวันนี่เราทำ บ้านทำที่ทำงานของเราให้มันเป็นวัดขึ้นมา เป็นเครื่องวัดจิตวัดใจของเรา ทำอะไรอยู่ก็คอยสังเกตตัวเองไปนะมันยินดียินร้ายนะ นะ เราถูกตบซ้ายตบขวาอยู่ ทุกเมื่อเชื่อวันไป การที่เรารู้ทันก็เหมือนกับว่าเรา กำลังที่จะปรับตัวเอง เข้ามาสู่ทางสายกลางนั่นแหละ ให้ชีวิตของเรานั้นมันราบรื่นมากยิ่งขึ้น ไม่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาออกออกไป นั้นต้องอาศัยความอดทนนะอาศัยความภาคเพียรของเรา เรียกว่าเป็นกำลังเป็นอินทรีย์ท่านว่า เป็นพละอินทรีย์ห้าพละห้านะ มันเป็นองค์ธรรมหมวดเดียวกัน แต่มันแค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆว่าเป็นอินทรีย์ห้าเป็นพละห้า นะคือความเป็นใหญ่ในชีวิตเรา ถ้าเราสร้างความเป็นใหญ่ขึ้นมามันก็เกิดเป็นพละกำลังขึ้นมา เป็นพละกำลังของชีวิตให้มันที่จะ ดำเนินอยู่ต่อไปได้ ตามทางตามธรรม อันนั้นนี่ แม้ว่าเราจะทุกข์ยากขนาดไหนก็อย่าทิ้งธรรม นะถ้าเราทิ้งธรรมนี่ มันก็เหมือนกับทิ้งชีวิตของตัวเองไป นะอยู่ด้วยธรรมอยู่ด้วยคุณงามความดีที่เราสร้างนี่แหละ นะตระหนักรู้ในสิ่งที่เราได้สร้าง ไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยพยายามที่จะฝึกฝน พัฒนาตัวเองขึ้นมานะคลายความยึดมั่นถือมั่นไปได้ นั่นก็ ฝากเราเอาไว้เนาะ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน